สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบอนสีนะคะ อันนี้จะเป็นบอนสีชายชนแผงนะคะเพื่อนๆชายชนแผงนะคะ จะ แตกกอเป็นพุ่มใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆนี่กระถางเดียวนะคะเพื่อนๆ พุ่มใหญ่ล้นกระถางเลยค่ะเพื่อนๆแม่วีจะให้เพื่อนๆมาดูนะนี่ค่ะ นี่เลยโอ้โหเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะล้นกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนดูนะนี่ค่ะ แตกหลอดแตกกอแตกใบมาเพียบเลยนะคะ นี่ ดูลำต้นเขานะคะโอ้ยเขียวงามขวบแข็งแรงนะคะ ตั้งตรงเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูใบของบอนสีนะคะบอนสีชายชนแผงนะคะเพื่อนๆชายชนแผงนะคะก็จะเป็นลักษณะนะคะใบนะคะตรงกลางนะคะจะเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนอ่าแล้วก็มีจุดนะคะพื้นสีเขียวนะคะเพื่อนๆจุด ขาวๆนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็น บอนสีที่มีใบที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงนะคะเพื่อนๆสำหรับชายชนแผงนะคะแตกกอแตกพุ่มออกมาแบบนี้นะคะ แม่วีใช้สูตรไหนนะคะถึงจะเป็นพุ่มงามแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราไปเริ่มทำเลยค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะเพื่อนๆแม่วีก็จะใช้เป็นกะปิเนาะกะปินะคะก็จะทำมาจากเคยนะคะเพื่อนๆซึ่งจะมีสารอาหารนะคะที่จะช่วยนะคะเร่งการแตกรากได้ดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆเร่งการแตกรากแตกกอแตกใบนะคะเพื่อนๆอ่านี่ค่ะกะปินะคะ ต่อไปก็เป็นผงชูรสนะคะเพื่อนๆผงชูรสนะคะก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะซึ่งจะช่วยนะคะในการเร่งรากบำรุงรากนะคะเพิ่มการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆรากเดินดีหาอาหารมาให้ลำต้นและใบนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะวันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงนะคะแล้วก็แม่วีก็จะใช้น้ำเปล่านะคะสิบลิตรนะคะเพื่อนๆอ่าเสร็จแล้วนะคะแม่วีก็จะนำนะคะ กะปินะคะมาละลายกับน้ำเลยค่ะเพื่อนๆเราให้กะปิละลายเลยนะคะ เมื่อกะปิละลายได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะคะนำกะปินะคะ ใส่ผสมลงไปในน้ำเปล่าเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วนะคะให้เพื่อนๆนะคะนำผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะผสมไปด้วยนะคะนี่เลยค่ะ เราก็คนให้ผงชูรสละลายก่อนนะคะเพื่อนๆ เมื่อเราผสมทุกอย่างแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะนำไปบำรุงต้นไม้ของเราได้เลยค่ะ สำหรับพุ่มงามๆสวยๆแตกกอเยอะแบบนี้นะคะเพื่อนๆแม่วีใช้สูตรนี้ราดรดลงไปเลยนะคะเพื่อนๆราดรดลงไปเลยนะคะบำรุงให้ต้นแข็งแรงใบสวยใบงามนะคะ แตกหลอดแตกกอมาอีกนะคะเพื่อนๆใช้สูตรนี้ราดรดลงไปเลยค่ะ แม่วีใช้สูตรนี้นะคะบำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อบำรุงให้ชายชนแผงนะคะ แตกกอพุ่มเยอะๆนะคะ ใบเด้งใบสวยใบงามนะคะ ใบไม่เหี่ยวเฉานะคะเพื่อนๆทำให้สีของใบของบอนสีนะคะ มีสีที่เข้มงามสวยสะใจเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองนำไปบำรุงนะคะ ชายชนแผงได้เลยนะคะเพื่อนๆไม่เฉพาะแต่ชายชนแผงนะคะ บอนสีชนิดอื่นก็ได้นะคะบำรุงแล้วนะคะ บอนสีของเราก็จะแตกกอเป็นพุ่มงามแบบนี้นะคะ ใบก็สวยงามด้วยค่ะ ใบใหญ่ใบเด้งใบสวยสีสันสุดสวยนะคะเพื่อนๆ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีประโยชน์ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะเพื่อนๆ และสำหรับคลิปนี้แม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ